เฮ้ย มาแล้วคนหนึ่งพวกมึงเตรียมตัวเลยนะ
โอเค
โอเค
ปืนกูพร้อมแล้วพวก
เดี๋ยวมึงอ้อมตึกไปนะ มันจะมีซอยซอยหนึ่งมึงอ้อมไปเลยสองคนเลยมึงอ้อมไปเดี๋ยวกูอ้อม
อ่า
อ่า
ดักข้างหลัง
อ่าเออลูกหลานก็ไม่น่ามีแล้ว
พร้อมนะ
อืมอืมอืม
<coughs> เฮ้ยลุง พอจะมีสักสองร้อยป่ะ
เออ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 ลุงลุงนี่เออเออลุงลุงลุงไม่มีเงินหรอก
แน่แน่ นี่ตาแก อย่าให้เสียเวลามากนักเลยส่งเงินและของมีค่ามา ไม่อย่างนั้นล่ะก็ แกได้จากไปก่อนอายุขัยแกแน่
เออเออเออนี่นี่นี่ลุงใจใจเย็นๆนะลุงเป็นแค่ตาแก่ตาแก่ธรรมดาคนหนึ่ง เงินทองก็ไม่ค่อยจะมีหรอกขนาดลูกหลานยังทิ้งเลย
<laughs> งั้นแก เตรียมจากไปก่อนอายุขัยแกได้เลย
เออ
อ้า
เออ แบทแมน
<laughs> ไอ้ค้างคาวโสโครก แกคิดว่าแกจะทำอะไรฉันได้เหรอฮะ ไม่มีใครหยุดแกได้เลยสินะ งั้นฉันจะเป็นคนหยุดแกเอง แน่จริงก็ออกมาสิวะ มึงออกมาดิ ไหนวะ
ฉันมาแล้ว
แม่ง อุ้ย
เอ่อคุณดรีม พักผ่อนเถอะครับ พรุ่งนี้เช้าคุณมี นัดกับคุณมาที่ภัตตาคาร หวังว่าคุณจะไม่ลืมนะครับ
ผมไม่ลืมหรอกอัลเฟรด
แต่ว่า คุณบาดเจ็บอยู่นะ ให้ผมไปเตรียมชุดปฐมพยาบาลไหม
ไม่เป็นไรครับ
และอีกอย่างคุณก็ดูเหนื่อยๆนะ
ผมไม่เป็นไรจริงๆ
เออ งั้นผม จะไปเตรียมสมุนไพรไว้ให้นะครับ
เดี๋ยวอัลเฟรด
ครับคุณดรีม
เหมือนว่าจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามาในนี้นะ
ข้างในเหรอครับ เออ
ไม่ตายสิ นายรู้เลยเหรอเนี่ยว่าเป็นฉันเนี่ย แม่ว่าจะเซอร์ไพรส์สักหน่อย
นายมีธุระอะไรซูเปอร์แมน
แม่ดีมเราก็เป็นเพื่อนกันนะฉันชื่อบอยไงนายลืมแล้วเหรอ
เมืองนายคงจะไม่มีพวกก่ออาชญากรรมสินะนายถึงได้ว่างขนาดนี้
ฮ่าก็ใช่นะสินี่ฉันเป็นห่วงนายนะดีม
นายไม่ต้องห่วงฉันหรอกฉันจัดการเองได้
เออ งั้นผม ขอตัวก่อน
ดีม ตอนนี้ใช่ว่านายจะจัดการได้ทุกอย่างนะ
ฉันทำแบบนี้มาเกินสิบปีแล้วจะมีอะไรที่ฉันจัดการไม่ได้ล่ะ
โจ๊กเกอร์ไงนายยังจับกูไม่ได้เลยนี่ นี่ฉันไม่ได้มาแหย่นายนะดีมฉันจริงจังสุดๆตอนนี้น่ะโจ๊กเกอร์รวมตัวเป้งๆในก็อตแทมไปเพื่อเล่นนายโดยเฉพาะเลยอะและอีกไม่นานมันจะรวบรวมเมืองของฉันด้วยหรือเมืองของเพื่อนๆด้วย
ฉันจะไม่ให้มันทำอย่างนั้นแน่นอน
โหดีไม่เอาแต่เพื่อน
ก็เอาสิ
เยี่ยมแจ๋วเลยมันต้องหนีกับพวกไหนๆก็ไหนๆแล้วพาฉันทัวร์แบ็คเคสหน่อยดิ ได้ไหม
นายก็เดินดูเอาเลยฉันไม่ว่าง
โหนายปฏิเสธฉันนี่นายว่างแต่นายแค่ไม่อยากทำใช่ไหมล่ะมนุษยสัมพันธ์ใดนั้นดีกว่านี้นะถ้าอยากนายถ้านายอยากรวมเหล่าฮีโร่อะนะนะนะ
โอเคก็ได้
เยี่ยมแจ๋วโอ้ตรงนี้เริ่มจากตรงไหนก่อนดีนะ
นายอยากดูตรงไหนล่ะ
อ่าตรงนี้ อ่าได้หมดเลยนายนำก่อนสินายนำเลยใช่ใช่โอ้หรือว่าตรงนี้ดี
ฉันว่านาย ฉันว่านายก็เคยมาแล้วนะนี่นายใจเย็นก่อนได้ไหมฉันบินไม่ได้
อันนี้มัน อ๋ออ๋อโทษทีโทษทีอ่าโอ้หรือว่าตรงนู้นอ่าตรงนี้อ่าอืม
ฉันว่านายเคยเห็นแล้วนะตรงนู้น
เอ้าว่าไง โอ้ไม่เอาเฟรดโอ้อ๋อโทษทีเออตรงนี้นี่นะโอ้นี่มันแบทวิงโอ้ใช่ไหม
นี่ฉันบอกอยู่ว่าฉันบินไปไม่ได้นายช่วยเดินคู่กับฉันได้ไหม
โอ้โทษ โอ้ใช่เลยได้เลยได้โอ้นี่ชุดนี่ชุดนายนี่เออใช่อู้ว้าวสุดยอดไปเลยอืม
ใช่แล้ว
โอ้โอ้ตรงนั้นอะไรน่ะ
นี่บอยฉันบินไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วโทษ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 ฉันลืมตัวน่ะ
นายอยากดูส่วนไหนล่ะ
อ่านายว่าไงนะ อ่าเริ่มเริ่มจากนายก่อนเลยแนะนำเลย
ก็ตรงนี้จะเป็นพวกชุดของฉันน่ะ
อ่าใช่ เห็นว่ามีแบบชุดเกราะหนาๆด้วยนี่
ใช่ ตอนนี้ฉันกับอัลเฟรดกำลังคิดอยู่ว่าจะมีชุดแบบใหม่นะ แบบบินได้แบบนายน่ะ
โอ้เยี่ยมยอดไปเลย
ฉันจะได้ใช่เวลาบินจะได้คุยกันได้
นายจะได้ไม่ต้องเดินแล้วไง
ไม่ใช่แบบนี้
ใช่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 ถูกต้องตัวโอ้ตรงนู้นนั่นมันอะไรน่ะ
อ่าตรงนู้นเหรอ น่าจะเป็นยานหรือเปล่า ฉันไม่ได้ไปนานแล้ว
เออข้างล่างนี่มันอะไรน่ะ
ฉัน ฉันบอกอยู่ว่าอย่าบิน ฉันเดิน ฉันบินไม่ได้ ฉันเดินได้อย่างเดียว
อ๋อเหรอโทษที
ขอโทษทีนะที่ฉันมาช้า ฉันมีเรื่องนิดหน่อยเนี่ย
ไม่เป็นไร สั่งอาหารเลยไหม
อืมเอาสิ
อ่ารับอะไรคะท่าน
เอาเมนูและเครื่องดื่มที่แพงที่สุดในร้าน มาให้ฉันหนึ่งที่
ส่วนฉันขอเป็นอืมเนื้อวากิวสุกระดับปานกลาง
อ่าแล้วเครื่องดื่มรับเป็นอะไรดีคะ
น้ำเปล่า
อ่ารับทราบค่ะขอเวลาสักครู่นะคะเดี๋ยวจะมาเสิร์ฟให้นะคะ
ค่ะถ้าฉันอยู่กับนายบ่อยๆฉันจนแน่
ทำไมล่ะ
แค่อาหารการกินนายก็กินแต่ร้านแพงๆละอยู่แบบนี้ทุกวันฉันจนแน่
เธอไม่ต้องห่วงไปหรอกนะ Wonder Woman ฉันเป็นเจ้าของภัตตาคารนี้น่ะ
ฮะ
เข้าเรื่องเลยแล้วกัน ฉันจะก่อตั้งทีมยอดมนุษย์
ฮะแต่นายคิดดีแล้วงั้นเหรอนายกับบอยยังเข้ากันไม่ได้เลยแล้วจะก่อตั้งทีมเนี่ยนะ
หลังจากจบเรื่องโจ๊กเกอร์ ฉันจะเริ่มหายอดมนุษย์ เธอสนใจไหม
ไม่สนมันสนอยู่แล้วแต่ว่าเอ้ยไม่รู้สิฉันไม่ค่อยแน่ใจ
เธอมีพลังที่ไม่มีใครสามารถจะมีได้ ฉันต้องการเธอจริงๆ Wonder Woman
แล้วนายล่ะมีอะไร
ฉัน ฉันรวย
อะฮะแค่นี้เนี่ยฮะ
เอาละที่นี่เป็นของฉันไปแล้วไปไอ้พวกสองโค
เอายังไงดี
เธออย่าเพิ่งเผยตัว เดี๋ยวฉันมา
โอเค
โอ้โอ้ว้าวโอ้ยอ่า
ลูกพี่ ลูกพี่มีคนยังไม่ออกไหมครับ
อืมโอ้สาวสวย สวัสดีครับคุณผู้หญิง อืมโอ้หน้าตาคุ้นๆนะเนี่ยเหมือน เอ๊ะเหมือนจะเป็นเพื่อนของเพื่อนรักฉันใช่ไหมนะ แบสซี่น่ะ <laughs>
นายโจ๊กเกอร์สินะนึกว่านายจะดูโหด ที่แท้ ก็แค่คนปัญญาอ่อนแต่งหน้าลอยๆคนหนึ่ง
<laughs> นี่นี่ แม่สาวน้อย ออกห่างจากแบสซี่ไว้นะ
ทำไมล่ะ
เพราะหมอนั่นน่ะเป็นของฉันยังไงล่ะ <laughs>
งั้นฉันมาแล้ว
หา
อ้า
เฮ้ยมา
อ้า
มานี่
สิแบทซี่คุงมาสิ
อ้า
เฮ้ยไปแล้วจ้า <laughs> โอ้โหวู้ <laughs> วู้รองเท้านี่ไม่ชินเลย แต่ก็สนุกดีเปล่าวู้ ถ้างั้นไว้เจอกันนะแบทซี่ <laughs> ทางไหนวะเออทางนี้ <laughs>
เออ เออโอ้
เออรีบตามมาดิพวกโง่
ย กูเจ็บโอ้ย
เนี่ย
โอ้ยเย็นแหละ
นายปล่อยมันไปเนี่ยนะ
เธอคิดเหรอว่ามันจะโผล่มาโดยไม่มีอะไรนะ
ฮ่า
มีอะไร เรียกผมเลยนะครับคุณดีม
อัลเฟรด
ครับคุณดีม
คุณมาจะค้างคืนที่นี่นะช่วยเตรียมห้องนอนให้เธอด้วย
ได้ครับคุณดีม
เออ ฉันบอกตอนไหนว่าจะค้างที่นี่คะคุณดีม
มันดึกแล้วนะผมขี้เกียจไปส่ง
<laughs> ฉันกลับเองได้ค่ะ ลืมแล้วเหรอฉันเป็นใคร
Wonder Woman
อือฮึ เฮ้ย แล้วคุณจะเอาไงต่อ
ตอนนี้กำลังรวบรวมเหล่าผู้ร้ายและหาความเป็นไปได้ว่าใครจะไปร่วมมือกับโจ๊กเกอร์บ้าง
ฉันคิดว่า คุณไม่ต้องรีบไปทำอะไรแบบนี้หรอกนะ เพราะยังไงโจ๊กเกอร์มันไม่ได้จะทำอะไรอยู่แล้วอะ มันแค่ต้องการเล่นกับคุณคุณดรีม
เอาละเราต้องเร่งแล้ว ฉันไปรู้มาว่าลูกน้ำมันอยู่ที่ไหนกัน
นี่นายไม่ได้ฟังฉันเลยใช่ไหมบอย โจ๊กเกอร์มันแค่ต้องการเล่นกับแบทแมนก็เท่านั้นน่ะ
ถูกของเธอ แต่ไม่ได้เล่นแค่ดีมคนเดียวน่ะสิ
อืมหมายความว่าไง
มันต้องการที่จะเล่นกับฉัน ดีม และคนอื่นๆ รวมถึงเธอด้วย
ฮะ
เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ในก็อตแทมแล้ว ไม่งั้นฉันคงไม่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เข้าใจฉันหน่อยนะดีม
วันพรุ่งนี้เราจะไปหายอดมนุษย์คนอื่นๆ แล้วหลังจากนั้น พวกเราจะไปถล่มที่รังมัน
ไม่แปลกใจเลยนะที่เธอทำฉันสมองเบลอคิดถึงจังเลยเลยแชทไปขอเธอต่อให้ดอกไม้มันก็สวยบานสะพรั่งเอาสั้นๆมันก็ไม่เท่ากับรอยยิ้มของเธอว่าแต่วันนี้เธอลอนผมสวยจังอะเครื่องประดับเธอเหมาะกับทุก